คลิปนี้มาดูเทคนิคนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เทคนิคดีๆนะคะสำหรับวิธีทำเสื้อผ้าไหมนะคะ เวลาเราจะเย็บเสื้อผ้าไหมนะคะ ทุกคน เวลาเรากลิ้งนะคะ กลิ้งรอบแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ แต่ละชิ้นเนาะกลิ้งเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะต้องกลิ้งตรงเอวด้วยนะคะ ตรงรอยต่อของเอวตรงนี้นะ กลิ้งนะคะ เหมือนกันนะคะ กลิ้งเสร็จแล้วนะ เวลาเรา ก่อนที่เราจะนำไปโพ้งหรือว่านำไปเย็บนะคะ ตรงนี้เขาจะมีรอยหักอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงรอยหักตรงนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะคลิปตรงนี้นะคะ คลิปเป็นสามจุดนะคะ ตรงนี้เนาะ สามจุดนะคะ เวลาเราไปโพ้งริมนะคะ เราก็จะ ตรงนี้เนาะ เพื่อที่ไม่ให้ตะเข็บตรงนี้ตึงนะคะ เวลาเรา รีดแยกตะเข็บนะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่ตึงนะ ตรงนี้เนาะ เวลาเราไปโพ้งนะคะ ให้เขาแยกนิดนึงนะ สามจุดนะคะ เหมือนกันนะคะ ทุกชิ้นเลยเนาะ ตรงตะเข็บตรงนี้นะคะ ตรงเอวนะ สามจุดนะคะ กึ่งกลางเอวตรงนี้เลยนะ สามจุดนะคะ เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันทุกชิ้นนะคะ ตรงช่วงเอวเนาะ ช่วงเอวเราจะต้องคลิปนะคะ คลิปแล้วเวลาเรารีดแยกแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะไม่อ่าไม่ตึงเนาะ ไม่ตึงไม่ล้างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับวิธีกลิ้งผ้าหรือว่านำผ้าไปเย็บนะคะ จะทำให้ผ้าสวยงามนะคะ สวยสบายด้วยนะคะ